พี่โต้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่โต้งทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้ผมก็กำลังจะ recheck เพื่อจะเตรียมส่งรถคุณลูกค้าอยู่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระบะรุ่นยอดนิยมในปัจจุบันนี้ก็คือ Toyota Hilux Champ คันนี้เนี่ยด้วยพื้นฐานของความเป็น Hilux Champ เนี่ยเขาจะไม่ให้วิทยุมา มีลำโพงเล็กๆมา 1 คู่ ซึ่งก็จะให้เสียงที่ไม่ค่อยตอบสนองทุกย่านความถี่ ทางคุณลูกค้าก็เลยอัปเกรดลำโพงให้เป็น 6 นิ้วแยกชิ้น ใส่จอเพื่อให้รองรับกับการใช้งาน Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้
เรามาเจาะลำโพงกันบ้างดีกว่าพี่โต้ง
ได้เลยครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นลำโพง
ลำโพง
6 นิ้วแยกชิ้นของ White Audio นะครับ
ทำไมลูกค้าถึงเลือกเป็นตัวไว้ล่ะพี่โต้ง
คุณสมบัติเด่นของ White รุ่น Slick 6 เนี่ยจะเป็นลำโพงที่ไม่กินวัตต์ ลูกค้าตั้งโจทย์ไว้ว่าคันนี้ต้องการแค่เอาไว้ใช้งาน Android Auto กับ Apple CarPlay ไม่ต้องใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะ ก็เลยเลือกเป็นลำโพงไว้เพื่อไม่ให้กินวัตต์ใช้กำลังวัตต์จาก Kenwood รุ่นใหม่เนี่ยขับได้เลย
แล้วผมเห็นมีแผง sound concept ด้วยพี่โต้งทำไมเราต้องทำแผงนี้ขึ้นมาครับ
แผงอันนี้เราทำขึ้นมาเพราะว่าโครงสร้างของรถรุ่นนี้จะไม่มีช่องลำโพงขนาด 6.5 นิ้ว
ลำโพงไว้คู่นี้ก็ราคาน่ารักด้วย
ใช่ครับราคาก็ย่อมเยานะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ตัว front เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Kenwood รุ่นเพิ่งออกมาเลยครับในภายในต้นเดือนนี้เลยเป็น DMX 6523S รุ่นล่าสุดของ Kenwood ครับ
โอเค
Kenwood รุ่น DMX 6523S รุ่นนี้เขาจะออกมาเสริมระหว่าง Kenwood DMX 5023S กับ 7022 ซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ การใช้งาน Apple CarPlay กับ Android Auto เนี่ยครับเขาจะใช้การเสียบสาย รุ่นนี้เขาออกแบบมาเพื่อใช้เป็น Wireless Android Auto กับ Apple CarPlay เลย
ก็คือเป็นไวเลสแล้วอันนี้เวลาใช้งานก็ไม่มีสายรุงรัง
ครับผม ไม่มีแล้วครับ
control พวงมาลัยยังใช้ได้ไหมพี่โต้ง
ใช่ยังมีฟังก์ชันรองรับทำให้มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยเนี่ยใช้งานได้เหมือนเดิมทุกตำแหน่ง
เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงต่างๆได้ที่
ใช่ครับ
control พวงมาลัย
ครับผม แล้วก็จะมีเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแนะนำในขั้นต้นนะครับ เราจะติดกล้องไว้ดูถอยหลังในมุมสูง โดยทั่วไปรถกระบะเนี่ยเขาจะติดกันชายล่าง นะครับ แต่รถคันนี้เขาเป็นรถที่ออกแบบมามีถาดสไลด์เพื่อขับรถขึ้นในตู้ทึบได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเอาถาดลงมาเนี่ยเราจะมองด้านหลังจากจอมอนิเตอร์ด้านหน้าได้เลย
เวลาเราใช้รถใช้งานแบบนี้เนี่ยก็จะสะดวกปลอดภัย
สะดวกครับสะดวกปลอดภัย คือเราระหว่างขับเนี่ยสมมติว่าเราฟังเพลงอยู่แต่เราอยากจะเช็คความปลอดภัยด้านหลังเนี่ยเราสามารถเปิดสวิตช์ดูกล้องได้เลย
อ๋อเช็คก่อนที่จะเอาตัวเครนเนี่ยลงมาโอ้ดีนะถือว่าเหมาะมาก
ใช่ ครับผม
จบไปแล้วคันนี้
ครับ ติดต่อมาที่เรา Rocket Sound เบอร์โทร 02-792-9999 ทางร้านเปิดให้บริการทุกวันครับ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 1 ทุ่ม ร้านเราจะตั้งอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 ครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปกันแล้วพี่โต้ง
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ